พี่สันครับพี่
ครับผม
ทำไมวันนี้ร้านดูเงียบๆจังเลย
ก็วันนี้พี่แซมหยุดขอลาพักร้อนครับเพราะว่าหยุดไปคืองานเขาไม่ได้หยุดกันเลยก็เลยพักขอพักกันสลับกันครับสลับกันหยุดเพราะว่าช่วงนี้ก็พอมีเวลาก็คือ
อ๋อ พักร้อน อ๋อ สำหรับวันหยุดงั้น แสดงว่าออเดอร์นี้ออเดอร์ไม่ใหญ่มากทำไหวใช่ไหมพี่
ก็ ได้ครับก็คือฟังก็ไม่มีอะไรยาก
อ๋อ ไอพี่อันนี้มีอะไรบ้างนะ
ดูดยกฟัง
อ๋อชุด Happy Meal แล้วมี
ครับ ใช่ชุด Happy Meal
ไอ้เพิ่มเติมไหมพี่
ใช่ครับก็ลูกค้าก็จัดมาเท่านี้ก่อนนี่ก็ต้องลุยคนเดียวเลย
โอเคก็เดี๋ยวติดตาม
พี่แซมไม่มาสงสัยเมาอยู่ที่บ้านครับ
เมาอยู่ที่บ้าน
ใช่พักผ่อนเขาปล่อยเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพักผ่อนผม
ผัดกัน
ผัดกัน
แล้วเดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็เป็นวันของผม <laughs> แล้ว
ใช่ อาจจะไม่หยุดแล้วฮะอาจจะต้องมาช่วยเขา
ใช่วันนี้เราก็จะมีคลิปลงให้ดูก่อน
ใช่ใช่อันนี้เอาแบบ
แล้วเดี๋ยวผมหยุดก็จะไม่มีคลิปลงวันหนึ่ง
ง่ายๆก่อน
อ๋อนี่เฮียมาพอดีเลยโอ้โหนี่กำลังต้องการตัวอ่ะ
ไปลองโมเดล 3 มาไปลองโมเดล 3 คันสีดำใส่ Profender มาครับก็เก็บงานตั้งศูนย์ลูกค้าเรียบร้อยแล้วตรงเป๊ะนะครับอันนี้ก็มาเริ่มอีกหนึ่งคันนะครับงานวันนี้เทสลากับยอดฮิตครับ Happy Meal ดูดยกฟังนะครับผมลูกค้าก็เอารถมาทิ้งไว้ให้เรารับรถพรุ่งนี้นะครับเพราะเราใช้เวลาติดประมาณ
ครับ
8-12 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับผมถ้าเสร็จก่อนก็มีเวลาเก็บความสะอาดให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวก็ไปชม process งานกันนะครับ
ขอลาพักร้อนครับ
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands.
อ้าวเฮียใส่เคสประตูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เสร็จแล้วครับอันนี้ก็ไล่เก็บอุปกรณ์ให้ลูกค้าแล้วครับ
เฮียข้างนั้นขันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วก็เดี๋ยว เก็บ ความสะอาดภายในนะครับตอนนี้ก็อุปกรณ์ทั้งหมด ใส่ครบเรียบร้อยหมดแล้วมาดูฟังหน้านะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวพี่แมนเปิดให้นะครับอันนี้ลูกค้าไปติดไฟในฟังมานะครับมันใช้วงจรสวิตช์ด้านในไปแล้วอันนี้เราก็จะไม่ได้ไปยุ่งนะครับเปิดครับ ต่อไปนะครับ ประตูดูดกับยกด้ามมือเปิดนะเดี๋ยวลองดูนะครับ ก่อนเปิดเทสลาควรจะกดนี่สักทีหนึ่งนะเพื่อเป็นการ safe ปรื๊ดตั้งกระจกให้เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้เก็บความสะอาดนะครับเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายปึ๊บ ครับ ยกด้ามมือเปิด สวยๆเลยสีนะครับ V5 Pro แจ่มโบ๊ะ เปิดมาเสร็จปล่อยดูดปื๊ด นะครับผมดูบานนี้กันนะครับ อย่าลืมนะ ก่อนเปิดก็มากดตรงนี้สักนิดนึงเป็นการ recheck นะครับ ว่าเอากระจกลงแล้ว สวยงามนะครับ ก็จุดเด่นของ V5 Pro นะ ก็สี แสงของสีไฟนะครับ จะค่อนข้างแบบ สวยนะ
อืม ชัดชัดเป๊ะ
ก็ มันเหมือนลูเมนมันจะมากกว่าเดิมอีกนิดนึงครับ ความเข้มของแสงจะมากกว่าเดิมอีกนิดนึงส่วนประตูดูดก็ไม่มีอะไรนะครับใช้งานได้ปกติ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่แมนกับน้องๆก็เก็บความสะอาดดูดฝุ่นเช็ดปั๊มเรียบร้อยนะครับ อีกทีหนึ่ง
เฮียครับคนข้างหลังเฮียอยากเข้าซีนด้วย
ใช่ครับ
นู่น
อ๋อไอ้อ้วนเนี่ยครับ
อ่าใช่
แจ็คแฟนฉัน ทีให้ทำงานไม่ทำทีเขาจะกำลังจะเลิกงานแล้วมาทำงาน ก็ประมาณนี้นะ ประตูดูดด้ามยกมือเปิด Power Funk Happy Meal เซตนี้ก็อยู่ที่ 62,900 นะครับผมส่วนโปรโมชั่นมีให้แน่นอนนะครับ ก่อนจะติดตั้งเทียบราคานิดนึงแพงกว่าหน่อย แต่งานดีกว่าเยอะ งานติดตั้งคนละโลก นะครับผมยืนยันนะครับ หลังหักส่วนลดแล้ว ไม่ได้แพงกว่าพวก OEM หรือไม่ได้แพงกว่าของ No Name แน่นอนนะครับ แต่ว่า hansshow มีสำนักงานตั้งอยู่ในไทยนะครับ สินค้ามีปัญหา หรือการใช้งานขัดข้องไม่ต้องห่วงเลยนะครับเขาดูแลให้เราอย่างดี ส่วนเรื่องติดตั้งพี่แมนการันตี ฟันธงเลยนะครับ ว่าเนี้ยบเฉียบแน่นอน รับประกันเลย ความเหมือนที่แตกต่างแน่นอน ไม่มีใครกล้าเก็บงานอย่างนี้แน่นอนเพราะมันเสียเวลาเยอะเสียค่าใช้จ่ายเยอะ เสียเทปพันสายไฟเยอะ เสียเทปผ้าเยอะนะครับ recheck หลาย ๆ จุดเข้ามานะครับ แล้วจะเห็นความแตกต่างนะครับว่ามันต่างกันยังไง วันนี้พี่แมน KC Racing ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Going around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.